สวัสดีครับพบกับช่องของ Re-Fav ครับ อันนี้ก็เนื่องจากมีเพื่อนๆพี่น้องหลายท่านนะฮะที่ เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับตัว Audio Interface นะว่าจะ ต่อเข้ากับมือถือได้อย่างไรนะฮะต้องบอกว่า Audio Interface มันไม่สามารถจะต่อเข้ากับมือถือโดยตรงได้ ในทุกรุ่นเนาะต้องบอกว่างั้นมันจะมีบางรุ่นที่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้เพราะเขามีซอฟต์แวร์ที่มันเชื่อมโยงกันนะเขาทำด้านในให้สามารถที่จะ ต่อเข้ากับโทรศัพท์ได้โดยตรงด้วยการแปลงสายอะไรก็แล้วแต่นะตรงนั้นก็จะสามารถใช้ได้นะเช่นกรณีนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูเหมือนกับ ที่เขาถามมาก็คือมันเป็น งานจีนเนาะงานจีนพวก อะไรนะ หรือ w o r a l ผมนึกจำชื่อไม่ได้หรือ w o r a l คิว ยี่สิบสี่ อะไรประมาณนั้นแหละกับพวกงานจีนที่เป็นยามาฮ่าปลอมนะ ก็ตัวนั้นจะไม่ได้นะฮะไม่สามารถที่จะต่อได้แต่ว่าเรายังสามารถที่จะใช้ อุปกรณ์อื่นใช้ได้ก็คือ iRig นั่นเองนะฮะเราสามารถเอา iRig มาเล่น Audio มันได้นะฮะก็คือ ของ Audio ที่จะเข้าไปอัดแล้วก็เป็นตัวแปลงให้มันตรงขั้วเข้าไปในโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะฮะนี้ในกรณีเราไม่ต้องสนใจไปหาขั้วสายที่จะต่อ output ออก จาก ยู เอส บี ของเขาเลยนะฮะเพราะเราใช้ Line Audio อยู่แล้วผมว่า เท่าที่ลองดูเสียงแม่งไม่ได้แตกต่างเลยเอาจริงๆจริงๆนะก็คือมัน Line ออก Line Audio ออก iRig แบบเนี้ย iRig ราคาแบบนี้นะ iRig หนึ่งอ่ะก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่กับการที่จะใช้ ยู เอส บี ออกจากตัวนี้แต่ว่าข้อดีของที่ออก ยู เอส บี ก็คือคนที่ทำเพลงด้วยไม่มีคอมพิวเตอร์นะก็ใช้ iPad ใช้พวกโทรศัพท์เล่นพวก GarageBand พวกอะไรได้อันนี้ในกรณีที่ใช้ iOS เนาะส่วนรุ่นอื่นๆที่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองถ่ายวิดีโอให้ดูด้วยอันนี้รูปแบบแรกก่อนนะอีกรูปแบบหนึ่งถ้าบอกว่าเราไม่ อันนี้จะต่อคอมพิวเตอร์นะฮะจะต่อกับคอมพิวเตอร์ให้เป็น Audio Interface แล้วเราก็จะเปิดเพลงเล่นในคอมพิวเตอร์อะไรได้ปกตินะใช้ plug-in อะไรเล่นเข้ามาได้เพราะว่าเราจะเล่น Audio ของเขานะ ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าตัวนี้เป็น Audio Interface ที่ต่อคอมพิวเตอร์แล้วนี่กรณีที่มีคอมพิวเตอร์เนาะแล้วก็อยากจะอัด เข้าโทรศัพท์ไปเลยโดยที่ไม่ได้มีกล้องวิดีโอมาถ่ายแล้วก็จะไม่ต้องตัดต่อไม่ต้องอะไรนี้รูปแบบง่ายๆแบบนั้นนะฮะก็ หลายท่านอยากทำแบบนั้นง่ายๆนะฮะสำหรับมี Audio Interface แบบ ทั่วๆไปนะฮะไม่ต้องไม่ต้องเจาะลึกว่าเราจะมา อัดเป็นเพลงหรือว่าจะมาอัดเป็นไลน์ที่ว่าจะ add track แยก track อะไรประมาณนั้นไม่ไม่ได้สนใจตรงนั้นจะทำ cover สั้นๆหรือว่าจะเล่นทั้งเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่โดยการอัดเป็น audio เข้าไปเลยนี่ก็ได้โดยที่ไม่ต้องไปสนใจหาขั้วแปลงที่จะเข้ากับโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตของเรานะอันนี้ในกรณีเอ่อก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะสำหรับโทรศัพท์นะฮะที่ผมใช้อัดเข้าไปเนี่ย คือผมเปิดกล้องเลยนะฮะกล้องกล้องในโทรศัพท์ กล้องที่เราถ่ายวิดีโอปกตินะกดเปิดแล้วก็มาอัดเข้าไปเลยแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องรุ่นอื่นๆอ่าผมไม่รู้เลยนะจริงๆ <laughs> รุ่นอื่นๆเพราะว่าผมใช้ iOS แล้วก็จะมี Android อีกเครื่องนึง ก็เป็น Samsung นะ Samsung ตัวนั้นก็สามารถที่จะเปิดกล้องแล้วอัดเข้าไปได้เลยแต่ว่าโทรศัพท์รุ่นอื่นๆบางคนก็บอกว่าต้องลง แอปอะไรสักอย่างนะอันนั้นผมไม่ทราบจริงนะต้องต้องขออภัยผมไม่ทราบจริงว่าจะต้องใช้แอปอะไรผมก็ ว่ากันไปนะประมาณนั้นเพราะว่าเราไม่มีเครื่องอยู่มันก็เดาไม่ถูกว่าเอ้ยไม่ต้องโหลดแอปโหลดอะไรเพิ่มไม่ไม่รู้เลยแต่ว่าเครื่องผมสองเครื่องเนี่ยก็คือต่อสายเข้าไปแล้วก็เล่นได้เลยนะอ่ะโอเควันนี้เราจะมาในรูปแบบของ Audio Interface นะอันนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็น Audio Interface แบบผมก็ได้ Audio Interface อะไรก็ได้เพราะว่าเราใช้ Audio ของมันใช้ Preamp ของมันนะฮะ pre ของไม่ pre ไมค์หรือ pre อะไรแต่แล้วแต่ปกติที่เราจะ อัดเข้าไปถ้าบอกวันนี้ของผมนี้ผมจะใช้ plug-in ในการเล่นหรือเราจะเสียบเอฟเฟกต์ กีตาร์เข้าไปเล่นก็ได้สองช่องนี้ก็ได้เหมือนกันอันนี้เป็น อี เอส ไอ ว่า Uno นะแต่ Audio Interface ตัวนี้เราจะต่อ เล่นกับคอมพิวเตอร์นะฮะเราก็จะเอาเสียงจากคอมพิวเตอร์ทั้งหมด มาออกเป็น Audio เข้า iRig นะตัวนี้ก็คือแจ็ค mono mono ขีดเดียวทั่วไป ผมจะเอาเข้าเนื่องจากเราจะฟังเสียงไปด้วยก็ได้นะฟังเสียงไปด้วยจาก Output นะ Output เรามีผมมีลำโพง pseudo monitor ตอนที่เราเล่นอยู่พวกนี้เสียงภายนอกจะไม่เข้าไปนะเราได้ยินเสียงเปิดดังแค่ไหนมันจะไม่เข้ามันจะเข้าเฉพาะ ที่เราต่อ Input เข้าไปเท่านั้นอ่าเราต่อ Input อะไรเข้าไป อันนี้อันนี้ต้องบอกคอมพิวเตอร์นะมันจะดังจากคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะเราก็ได้เสียงจากคอมพิวเตอร์ออกมานะประมาณนั้นผมก็จะต่อแบบนี้ เพราะเนื่องจากตัว iRig มันเป็น mono นะเป็น mono ทั้งคู่เนี่ยขั้วมันอะขั้วเสียบที่เป็นรูปกีตาร์เนี่ย มันเป็น mono เท่านั้นนะฮะมันไม่ได้เป็นสเตอริโอเราก็ใช้ขั้วที่เป็น mono ธรรมดาด้วยกันนี่แหละเสียบเข้าไปเลยนะ แค่นี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ เลือกใช้ output อะไรก็ได้ถ้าเขามี output มากกว่านี้นะหมายถึงว่า output ด้านหลังอะไรแล้วแล้วแต่แต่ผมว่าเสียบช่อง phone ก็ใช้ได้แล้วนะช่อง phone ที่เป็นขั้วเดียวแบบนี้เนื่องจากช่อง phone มันรองรับสเตอริโอเนาะเราเสียบขั้วเดียวมันก็จะเป็น mono นั่นเองนะ แค่นี้นะฮะ จบแล้วจากนั้นช่องด้านหน้านี้ นี่คือเสียบ iRig เนาะ เราก็จะเสียบกีตาร์เข้าไปหรือไมโครโฟนหรืออะไรก็ได้นะฮะที่จะอัดเสียงเข้าไปใน โทรศัพท์นั่นเองนะฮะก็คือจะเล่นกับพวกเอฟเฟกต์พวกอะไรเนาะต้องผ่านเอฟเฟกต์อีกทีนึงมันถึงจะเสียงดังนะแต่ถ้าบอกว่าเราเล่นตัวเปล่าไปเลยหรือว่ากีตาร์โปร่งไฟฟ้าอาจจะเบาหน่อยนะ ประมาณนั้นเราก็ต้องใช้เอฟเฟกต์จาก ตัวคอมพิวเตอร์ที่เป็น plug-in นั่นเองอ่าอีกขั้วหนึ่งสายหนึ่งที่มันออกแบบนี้ของ iRig มันเป็นขั้วเยอะๆแบบนี้ใช่ไหมอันนี้เราต้องมีตัวแปลงของเรานะฮะตัวแปลงของเราที่เป็น รุ่นของเราอะนะว่างั้นเถอะของผมยังเป็น Lightning นะ iPhone สิบสองนะฮะยังเป็น Lightning อยู่แล้วก็จะออกเป็น สามจุดห้า มิลเนื่องจาก ตัวของ iRig มันเป็น สามจุดห้า นะเราก็ต้องมีตัวแปลงแบบนี้นะหางหนูใส่เข้าไปเรียบร้อยจบแล้วก็เสียบ เข้าไปในโทรศัพท์ได้เลยนะแบบนี้ อ่ะ จากนั้นตรงนี้ผมก็จะต่อ Audio Interface เข้าคอมพิวเตอร์นะเห็นภาพแล้วเนาะ ปึ๊บ เอาไป ยู เอส บี ซี เข้าไป แล้วก็ เสียบสายลำโพงปกติ ปกติแล้วเวลาเปิดสัญญาณเนี่ยผมก็จะเปิดค่อนข้างจะเยอะเนื่องจาก มันนี้แล้วแต่ balance เสียงกันเอาเองผมก็จะเปิดเกือบสุดอะแต่มันก็ไม่สุดนะฮะประมาณสัก กี่โมงอะดีว่าเป็นนาฬิกานะบ่ายสามกว่ากว่าบ่ายสามกว่าเลขสามกว่านะ บ่ายสามนะอ่ะเสียบอย่างนี้เรียบร้อยเราก็ต่อเข้าโทรศัพท์ได้เลย ทีนี้ เราจะทดสอบง่ายๆยังไงฮะผมจะไปต่อเลยนะตรงนี้ มองเห็นกันรู้ว่าใส่อะไรไปแล้วนะ เราทดสอบง่ายๆด้วยการอ่า Audio Interface เราสามารถเชื่อมต่อได้เรียบร้อยแล้วนะเราจะ test ว่าโทรศัพท์เราเนี่ยมันอัดเสียงเข้าไปได้หรือเปล่า ด้วยวิธีการง่ายๆแบบนี้ ผมจะเปิด backing track อะไรต่างแล้วแต่ในในคอมพิวเตอร์ โดยที่จะกดอัดเข้าวิดีโอไปเราจะ test แบบนี้ง่ายๆนะกดวิดีโอ สายมันสั้นนิดนึงอ่าแบบนี้ เดี๋ยวเราผมจะกดอัดเข้าวิดีโอ แล้วมาฟังกันดู มันต้องไม่มีเสียงภายนอกเข้าไปจริงๆเพราะว่าผมจะไม่เปิดเสียงภายนอกให้เราได้ยินเลยเราจะได้รู้ว่า สายต่างๆที่ตัวขั้วแปลงหรืออะไรต่างๆที่เราต่อเนี่ย มันใช้ได้นะประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะฮะเปิดวิดีโอไปเลยตรงนี้เปิดกล้องวิดีโอนะ เสียงที่ผมพูดมันก็ต้องไม่เข้าอันนี้เสียงพูดเพราะว่าผมใช้ไมค์จากกล้องนะอันนี้ไม่เกี่ยวกันแต่เสียงวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดวิดีโอโดยที่ไม่เปิดเสียงลำโพงออกมานะแต่ว่าเปิด volume ตรงนี้นะ volume ของเครื่อง Audio Interface เนื่องจากเราใช้ Audio Interface เป็นสัญญาณเสียงเนาะเดี๋ยวผมจะเปิด เสียงอะไรก็ได้เข้าไปแล้วกันนะ อ่า อ่าแบบนี้เห็นไหมไม่มีเสียงอะไรนะ เสียงคอมพิวเตอร์ผมเปิดอยู่มันเงียบกริบเดี๋ยวผมจะอัดเข้าไป กดอัดเลยนะ ไม่อัดอยู่นะ อัดอัดวิดีโออยู่ อ่าเป็นเสียงเพลงอะนะนี่ผมไม่ได้เปิดเสียงอะไรภายนอกเข้าไปนะเงียบกริบไปหมดเดี๋ยวเราจะเปิดกันอยู่ในนี้มันจะได้ยินเสียงของคอมพิวเตอร์เข้ามานะฮะโอเคอันนี้คือการทดสอบง่ายๆอ่ะ ถ้าใครยัง คิดว่า ตัวเครื่องเรายังอัดไม่ได้ก็ลองทดสอบด้วยวิธีการนี้อ่ะผมถอดสายออกปึ๊บ จากนั้นเรามาฟังเสียงกันดูวิดีโอที่อัดไปเมื่อกี้นะฮะ นี่ นี่เห็นไหมฮะ มีเสียงอยู่นะ เห็นไหมเสียง backing track ที่ผมเปิดอยู่ในนั้น ตอนแรกที่ผมอัดวิดีโอเนี่ยผมไม่ได้เปิดเสียงให้มันได้ยินออกมาเลย เพราะว่ามันมาจากสัญญาณ Input และ Output ของตัวนี้นะฮะตัวสายเนี่ยจาก iRig มาเข้าโดยตรงเข้าโทรศัพท์เลยนะฮะ ไมค์ของโทรศัพท์เนี่ยไม่ได้เป็นตัวอัดนะ เป็นตัว ขั้วของมันเป็นตัวอัดอ่าเรียบร้อย มันจะดังแบบนี้นะในกรณีที่เราจะต้องการ test อ่าโอเค น่าจะเข้าใจ จากนั้นอ่ะเรามาลองถ่ายวิดีโอกันดู ผมจะถ่ายเป็น แนวตั้งก็ได้เอาแนวนอนก็ได้อ่ะแนวนอน นี่ก็เหมือนเราทำ cover นะโอเค จากนั้นเหมือนเดิมนี่สายผมเสียบ iRig กลับมานะ เมื่อกี้ถอดเอาเฮ้ยดูด้านไหนวะ <laughs> เดี๋ยวผมต้องเอามาด้านนี้ดีกว่าอ๋อ นี่โทรศัพท์มันกลับด้านได้อ่ะ ขั้วมันไกลเพราะว่าใช้สายสั้นนิดนึง แต่ถ้าใช้สายสั้นก็อาจจะดีกว่านะ ผมว่ามันจะ ช่วยเรื่องสัญญาณความ loss หาที่ปักก่อน อ่ะเรียบร้อย อย่างนี้นะ ต่อ <coughs> Audio Interface เรียบร้อย volume อย่างที่บอกฮะ <coughs> ผมก็เปิดไกลพอสมควร เปิดเกือบสุด แต่ก็ไม่สุดนะ จากนั้นเราจะมาเล่น cover อะไรต่างๆ ก็คืออัดเสียงเข้าไปได้เลยแบบนี้ อันนี้จะเสียบกีตาร์เข้าไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะใช้ plug-in ในการเล่น เวลา test ทดสอบนะ อย่างที่บอก ถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรอ่ะ มันจะไม่ติดเข้าไปในกล้องเลยนะฮะที่เราถ่ายวิดีโออยู่นะฮะมันก็จะได้แค่ ผ่าน iRig เท่านั้นอ่าโอเคนะ เข้าใจตรงกันนะผมเสียบ กีตาร์เข้าไปแล้วนะทีนี้เนี้ย ผมต้องฟังเสียงด้วย เพราะว่าไม่งั้นเราไม่ได้ยิน ว่าจะเล่น backing track ไงให้ตรง โอเค เป็นแบบนี้ อ่า จะเป็นประมาณนี้นะ ไม่รู้ไม่รู้เลือกอะไร เลือกไปมั่วๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรา ใช้ plug-in ในการเล่นโซโล่อะไรก็แล้วแต่นะฮะ อ่ะโอเค ผมใช้เสียงนี้แล้วก็ อัดวิดีโอเข้าไปเลยนะฮะอันนี้ก็จะเดี๋ยวจะเอาภาพจาก ตัวเนี้ยทับไปเลยนะฮะภาพวิดีโอตอนที่เราเล่นนะนะ มันก็เหมือนเราเล่น cover ถ้าเราเปิด backing track อื่นๆในคอมพิวเตอร์ก็ได้เลย เสียงในคอมพิวเตอร์ทุกอย่างจะเข้ามาในโทรศัพท์แทนนะโอเค จากนั้นอ่ะผมกดอัดเลยนะกดเข้าวิดีโอเลยนะ อย่างเดียวไม่ได้มีแอปอื่น เข้ากล้องวิดีโอปกติ อ่ะงั้นเดี๋ยวเปิด backing track มา เอาอยู่ไหนแล้วอ่ะ อ่ะโอเค ผมก็อัด ลาย กีตาร์ที่เราโซโล่เมื่อกี้ไปแล้วนะ ก็เสียงที่ได้ยินก็คือเสียงจากตัว กล้องโทรศัพท์เลยนะฮะชัดเจนก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับวิธีรูปแบบของการต่อ Audio Interface เข้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็ เนื่องจากอย่างที่บอก Audio Interface แต่ละตัวมันไม่สามารถที่จะต่อโทรศัพท์เข้าได้โดยตรง เราก็ใช้วิธีการเอา Audio ของเขา Line Out นี่แหละมาใช้ แล้วก็ก็ต่อเข้ากับพวก iRig พวกอะไรเพื่อแปลง เข้าขั้วให้ตรงกันกับโทรศัพท์ เราก็จะสามารถที่จะ เล่นได้เหมือนกันนะฮะเสียงผมว่าคุณภาพเสียงไม่ค่อยต่างกัน แต่นี่ว่าอย่างมันก็จะมีความต่างอยู่ เรื่องของการที่เราจะเล่นแอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่เราจะตัดต่อเสียงอะไรประมาณนั้น ก็อาจจะมีบ้างนะฮะแต่ถ้าบอกว่า แบบนี้ได้เลย cover ก็อัดวิดีโอเสร็จปั๊บก็ได้เสียงออกมาเป็น วิดีโอตามที่ดูแบบนั้นเลยนะฮะโอเค คลิปนี้ จบเป็นภาคหนึ่งแล้วกัน แล้วอีกภาคหนึ่งเราจะไม่ต่อคอมพิวเตอร์กัน เราใช้ Audio Interface เป็น preamp นะฮะ แล้วก็มาต่อเอฟเฟกเข้าไปกันนะว่าจะเป็นอย่างไรนะ โอเค คลิปนี้ จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี สอง นะสำหรับการต่อโดยที่ใช้ Audio Interface เป็นเป็น preamp ฮะ โดยที่ไม่ต่อคอมพิวเตอร์นะ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ อย่าลืมดูคลิปต่อไปแล้วกันฮะทีนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ